อ้าว
หักเลย
อ้าว
ครับสวัสดีครับนี่คือ ทีมงานภาคนรกซีนะครับเด้อภาคสี่ นี่ครับ ทีมงานนี่อีกครับ เจ้าของ
ถ่ายวิเลย
มะพร้าว <laughs> นี่คือต้นมะพร้าวครับที่สิขึ้นครับ เบิ้งครับ บักนีสิลองของครับ เบิ้งครับทำทาแล้วครับอายโยยอายโยยขึ้นไปแล้วครับ อายโยยโกงดากคือคือดากลิงนี่ครับ เบิ้งเบิ้ง ขึ้นไปครับ บ่สนใจหมดสนใจหยังนะครับ ลงขึ้นวันนี้บ่สู้ วันนี้
ไม่ใส่ให้
อยู่แล้วครับ เอาต่อไป เบิง บักนี้โดดลงมาแล้วครับ
มือสมัครเรียน
เป็นมือสมัครเล่นครับ ครับตอนนี้เพิ่นก็ แนมเบิงบักพร้าวครับ
ทำทา
ทำทาก่อน
ลุงคนนะมึง
ทำทาก่อน บักนี้ก็ นี่แหละครับ คือท่านผู้ชมครับนั่งหัว เพิ่นว่าซุ่มคอยบ้าแต่บ่ได้บ้าเด้อครับ เด้อ นี่แหละครับ เพิ่นขึ้นไปแล้วครับ สิขึ้นแล้วครับ ขึ้นไปแล้วนะครับ ช่วงเวลาต่อจากนี้สามสองหนึ่งไปไปแล้วครับ ตอนนี้ไปแล้วครับ ไปยังซาซาครับ นี่แหละครับ อุ้ย หมดขึ้นไปเจอหมดครับอุ้ยอายโยยตายเลยจังสี่ครับบ่ได้บ่ได้ บ่ไหวบ่ไหวอันตรายอันตราย
เอาเก่งแข็งลงก่อน
อันตรายผู้เฒ่าบ่ให้ขึ้นเด้อครับจังสี่ หมดหลายขึ้นครับบ่ยอมครับ ดื้อครับ ผู้เฒ่าบอกบ่ฟังครับ ขึ้นแล้วครับ พุ่นนะขึ้นไปครับ พุ่นแล้ว เบิ่งทรงเราครับทรงเรา บ่มีทางขึ้นนะครับ ตอนนี้ บ่มีทางขึ้น จมครับตอนนี้ เห็นอยู่ บักนี้นางหัวครับ นี่คือปลาอ่อยครับ มาเก็บบักพร้าวในปลาอ่อยครับ มื้อนี้เดินสายเก็บบักพร้าว
มาหลายหมู่บ้าน
มาหลายหมู่บ้านแล้วได้ทั้งหมดเกือบสองร้อยก็ลูกครับ ถือว่าฝีมือเติบครับ บ่แม่นฝีตีนนะครับ
มาไปเลยเฮ้ย
วันนี้ โยนขึ้นมาแล้วครับ เบิ่งเซียนเบิ่งเซียนเพิ่นสิครับ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งครับ เพิ่นสิโยนลงมาไอ้ยาฟงวินวะปันฟงวินเลยครับ อุ้ย อย่าเลียนแบบนะครับเด้อตกใส่หัวครับบ่ดีบ่ดี อันตรายอันตราย มันต้องฝึกฝนมาอีกหลายปีนะครับกว่าสิเฮ็ดได้ บางภาพบักพร้าวนี่ก็เด็กน้อยอย่าเฮ็ดนำเด้อครับ เด้อสิซับมือเจ้าของขาด เฮ็ดได้แต่ผู้ใหญ่ครับ เห็นบ่ คุณนะเพิ่นทาเบิ้ง วันนี้ครับ
นี่ครับมะพร้าวครับ
นี่แหละครับคือมะพร้าวครับ
สุดยอดเลยนะครับ
แนะนำนะครับเด้อนี่บักพร้าว
No effect effect
จากทีมงานนรกครับ เท่านี้ย่างถือขวนมากครับ สิมาฟันกกพร้าวครับ ยิ้มแน่จักหน้อย ยิ้มแน่
โอ้ยก็รับหน่อย
ยิ้มก่อน มาเบิ้งครับ มาเบิ้งอีกเทื่อครับ มาเบิ้งอีกเทื่อครับ ไอ้ยาอุ้ยปานฟงวิน
អាចកន្លះខរឹប
ที่ท่าเพิ่งยังกวนได้เนาะ ฮะ
เมืองเลย
ติ้งเอาเยอะเสือให้เจนะ
เอาเสือกให้เราแน่
เฮ้ยได้อยู่เฮ้ย มาเลย
ครับก็พ่อพ่อพ่อเพียงเท่านี้เด้อครับ เด้อ